สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจนุชมหาชัยเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาบอกว่าใครที่ไดร์ฟาร่าไดร์ม้วนผมไม่เป็นนะคะ ก็อยากให้ฝึกนะคะอ่ะเดี๋ยวดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เพราะว่านุชไดร์ผมให้กับลูกค้านะคะ เป็นไดร์ม้วนไดร์ฟาร่านั่นเองนะคะ แล้วก็ในคลิปนะคะ สังเกตว่านุชจะแบ่งผมเป็นสองชั้นนะคะ ก็คือมีช่อบนกับช่อล่าง อันเนี้ย จะตามใจเราไม่ได้นะคะ เราต้องดูสภาพผมของลูกค้าว่าเขาแบ่งเป็นชั้นกี่ชั้นอะไรก็ว่าไปนะคะ มันจะมีช่อบนที่สั้นและช่อข้างล่างที่ยาวที่นุชดูนะ ที่เวลานุชสังเกตนะ มันจะมีผมสองระดับคือช่อด้านบนกับช่อด้านล่างอ่ะ คราวเนี้ยถ้าผมเป็นแบบเนี้ย ถามลูกค้าก่อนต้องการความพองไหมคะ หรือว่าไม่ต้องการความพองมาก บางคนก็ชอบแบบยกโคนเยอะๆนะ ต้องถามลูกค้าดูแต่ของนุชมันเป็นลูกค้าที่ประจำไดร์กันประจำเราเหมือนไม่ต้องถามกันแล้วนะคะ เราก็จะรู้ว่าแต่ละคนชอบสไตล์แบบไหน ชอบไดร์แบบไหนชอบหนีบแบบไหนชอบม้วนแบบไหนอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะ คราวนี้ให้สังเกตผมลูกค้าอย่างแรกนะคะ แล้วก็ให้ถามนะคะ กรุณาถามค่ะ อย่าทำอะไรที่แบบตามใจตัวเองนะคะ ไม่ได้ <laughs> บางอย่างมันไม่ได้นะคะ เราต้องตามใจลูกค้านะคะ โอเค แล้วก็ใครที่แบบไดร์ฟาร่าไม่ค่อยเก่งไดร์ม้วนไม่ค่อยเก่งอย่างนุชเนี่ยถามว่านุชไดร์เก่งไหมนุชไดร์ไม่ค่อยเก่ง อ่าเราจะไม่บอกว่าเราเก่งนะคะ เราพอได้แต่เราก็จะมีเทคนิคอะไรบางอย่างนะคะ ที่จริงไดร์ฟาร่าไดร์ม้วนอะ ควรที่จะใช้แบบนี้นะ อ่าแต่ถามว่าแบบนี้ได้ไหม มันจะเป็นเกลียวค่ะ อันนี้มันจะเป็นเกลียว เรื่องอันเนี้ยมันจะเป็นแบบตรงๆ อ่ะที่จริงอ่ะไดร์ฟาร่าใช้แบบนี้นะจ๊ะใช้แบบนี้ อันเนี้ยไดร์ผมตรงไดร์งุ้มปลายอะไรประมาณนี้แหละ เออ แต่ถามว่าถ้าไม่มีใช้แทนกันได้ไหม ได้ค่ะ อยู่ที่มึงเก่งหรือเปล่าแค่นั้นแหละ มึงหักข้อมือถนัดไหม มีแรงดึงแค่ไหนอะไรประมาณนั้นนะคะ ไดร์ยิ่งแน่นยิ่งดี ไดร์ยังไงไม่ให้ปลายช็อตไม่ให้ปลายแบบว่ามันเป็นแบบหยิกๆหยุยๆนะคะ ไดร์ม้วนที่สำคัญปลายผมจะต้องไม่ช็อตช็อตหรือแบบพันกันตุ๊กๆนะคะ เราต้องแบบว่าไดร์ปลายผมให้มันเรียบๆนะคะ ให้มันเรียบๆให้มันเรียงเส้นไม่พันกัน สังเกตนะคะว่าถ้าเราจี้มากมันก็ร้อนเกินไปปลายผมลูกค้าก็จะแห้งไม่นำว่าให้จี้เกินไปนะคะ แล้วก็เราจะใช้ทั้งลมร้อนและลมเย็นนะคะ ลมร้อน ในการทำให้มันเซ็ตตัวให้มันเป็นลอน ลมเย็นเป็นการล็อกล็อกลอนให้มันเป็นลอนให้มันอยู่แน่นขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะในคลิปนะคะที่นุชม้วนนะคะ ก็นั่นแหละ นุชก็คือจะไดร์ม้วนจนจบอ่ะด้านหลังนะคะ นุชจะแบ่งเป็นสอง step นะคะ ด้านหลังช่อล่าง นุชจะไดร์ด้านผมด้านล่างให้เสร็จก่อน จากนั้นล็อกทรงด้วยการม้วนเก็บตัวนี้ค่ะ ม้วนเก็บผมนะคะ เข้าไปหนึ่งสองข้างนะคะ เป็นด้านหลังเป็นสองข้างนะคะ แล้วก็ช่อบนอีกหนึ่งนะคะ ก็คือด้านหลังเป็นสามด้านหลังช่วงบนสังเกตนะคะ นุชจะยกโคนขึ้น แล้วก็ม้วนเก็บไว้อย่างนี้อ่ะส่วนด้านข้างก็คือจะแบ่งเป็นสอง step ก็คือหนึ่ง สองด้านข้างอย่างละหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ช่วงข้างหน้า ถ้าค้างไว้ได้ก็ดีค่ะ ถ้าค้างไว้โคนเขาจะยกนะคะ ก็ถามลูกค้าดูอะไรก็ว่ากันไปจะแสกกลางแสข้างอะไรชอบเสยชอบปัดอะไรอย่างนี้คือถามลูกค้าเอานะคะ ส่วนตัวนุชเองบางทีนุชบางทีนุชเองนุชก็จะค้างไว้อย่างนี้นะคะ เก็บผมด้านหน้าไว้ก่อน แล้วก็ค้างไว้ อ่ะอะไรประมาณนี้นะ อันนี้คือแล้วแต่ลูกค้านะคะ ก็กรุณาถามลูกค้าเองนะคะ นั่นแหละก็คือดูคลิปนุชไว้แล้วก็ใครที่ม้วนไม่เก่งนะคะใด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 จบแล้ว เอาแปรงเนี่ย แปรงแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ม้วนค้างไว้ในตามคลิปเลย จะบอกว่านุชมีแบบนี้เยอะมาก เยอะมากเพราะอะไร เอาไว้ใช้สำหรับล็อก สำหรับล็อกม้วนฟาร่าม้วนลอนนะคะ เนี่ยนุชจะมีเยอะนะคะทำไมถึงต้องมีเยอะนะคะ เนี่ยแหละเอาไว้ล็อกลอน ถ้าเราไม่เก่งเอาไว้ล็อกลอนนะคะ อ่ะแล้วเวลาล็อกลอนนะคะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมพอเหมือนเสร็จไดจบงานทั้งหัวแล้วนะคะ สังเกตนะนุชจะเป่าผมก่อนจบงานนะคะ ก็คือลมแรกคือลมร้อนนะคะ เป่าหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยว เอาไดให้ดู เราก็จะล็อก หนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นลมเย็นแล้วก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่อันนี้คือแนะนำว่าให้ใช้ลมร้อนล็อกทุกลอนก่อนนะคะลมร้อนหนึ่งสองสามสี่ห้ารอบหัวเลยจากนั้นพักแป๊บหนึ่งเปลี่ยนเป็นลมเย็นนะคะดูว่าลมเย็นหรือยังอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าแต่ละลอนแต่ละลอนแต่ละลอนจบ นะคะจนครบทุกลอนนะคะแล้วก็พักไว้แป๊บหนึ่งนะคะเราก็เก็บดงเก็บไดในชั้นในเก๊ะเราให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆแกะออกนะคะอ่ะแกะผมออกจากตัวหวีที่สำคัญถ้ามันพันอย่าดึงใช้หวีหางแหลมๆนะคะ ยกขึ้นค่อยๆเลาะ เลาะผมนะคะมันจะไม่พันกันค่อยๆเลาะค่อยๆเลาะนะคะหวีหางแหลมนะคะในการเลาะผมถ้าสำหรับเราม้วนไปแล้วแล้วมันพันกันเกิดพันกันเกิดกินผมขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะเราจะใช้หางแหลมค่อยๆแซะแซะแซะ มันก็จะออกอย่าดึงยิ่งดึงยิ่งพันค่ะค่อยๆแซะค่อยๆดึงๆมันไปนะคะประมาณนี้บอกเลยว่าดิฉันก็เคยไดผมไปแล้วก็พันกันมีค่ะทุกคนมีในการฝึกในการทำอะไรครั้งแรกมันเราไม่ได้เก่งมาตั้งแต่แรกนะมันอยู่ที่การฝึกใช่ไหมเราไม่เป็นพันกันค่ะ ก็ทำอะไรคะ บางทีก็ใช้มือดึงแต่ถ้าเป็นผมตัวเองกูเอาไม่ออกกรรไกรตัดค่ะคือการแก้ปัญหาสมัยก่อนตอนที่แบบเราทำผมตัวเองแล้วแบบมันพันกันเราก็จะตัดอ่ะแต่ผมลูกค้าคือตัดไม่ได้นะคะเราต้องค่อยๆใช้หวีหางค่อยๆแซะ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 ให้มันออกทีละนิดทีละนิดแต่ต้องใจเย็นอ่ะผมลูกค้าให้ออกว่า ผมลูกค้ามีผมข้างบนสั้นแล้วก็ข้างล่างยาวหรือเป็นระดับเดียวกันคือผมยาวเท่าๆกันหมดเลยอ่ะสังเกตผมลูกค้าดูดีนะคะแล้วก็ถามลูกค้าว่าชอบแบบว่าพองๆไหมยกโคนไหมปัดข้างปัดซ้ายปัดขวาผมหน้าม้าไหมแสกกลางอะไรอย่างนี้ก็คือถามลูกค้าค่ะแต่ถ้าเราทำงานกันแบบว่าโอ้รู้แล้วคนนี้คือทำแบบเดิมๆๆก็คือทำงานจนจบไปนั่นเองนะคะลูกค้าก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปค่ะเราก็ทำงานไปนั่นเองนะคะนั่นแหละ ใครที่ไดร์ฟาร่าไม่เก่งไดม้วนไม่เก่งก็กรุณาฝึกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มันสามารถไดม้วนเข้าแล้วก็ไดม้วนออกได้ก็คือไดปลายสะบัดก็คือม้วนออกนั่นเอง นั่นแหละ ทำคล้ายๆกัน แต่เราต้องถามลูกค้าก่อนนะว่า ลูกค้าต้องการม้วนเข้าไหม ถ้าม้วนเข้ามันก็จะเป็นแบบดูสาวหวานๆแต่ถ้าต้องการแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เป็นแบบว่าดูมีอะไรนิดนึงก็ม้วนออกนะคะ ม้วนออกส่วนมากถ้าถ้าตัวนุชเองนะด้านล่างถ้าสองเป็นสองถ้าผมเป็นสอง step นะข้างบนสั้นข้างล่างยาวนะคะ ข้างล่างจะม้วนออกส่วนข้างบนนุชจะม้วนเข้าให้มันงุ้มลงให้มันมาครอบด้านล่างอะไรประมาณนี้ แต่ต้องดูผมลูกค้าให้ออกนะ ดูผมลูกค้าให้เป็นนะว่าผมลูกค้าตัดเป็นแบบไหนมา นั่นแหละ สามารถม้วนเข้าได้และม้วนออกได้นะคะ ก็สังเกตดีๆ แล้วก็ถามลูกค้าว่าต้องการม้วนเข้าหรือม้วนออกม้วนเข้าเรียบร้อยม้วนออกก็คือเซ็กซี่นิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถามลูกค้านะคะ การ ไม่ว่าจะม้วนเข้าหรือม้วนออกถามว่ายากไหมสำหรับนุชนุชว่าไม่ยากแล้วเพราะว่าเราเราไดเป็นแล้วมั้งเออเราก็เลยมองว่าไม่ยากนะคะ อ่ะบางคนจะไม่ได้มี แปรงเยอะ ส่วนมากก็คือต้องไดไดไดเอาจี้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 บางทีจี้จนเยอะเกินไปผมลูกค้าก็แห้งนะคะ อย่าจี้จนเกินไปนะคะ พยายามหมุนมือหัดหมุนเยอะๆว่างๆนะคะ ถ้าเราไม่เก่งเนี่ยนั่งหมุนไป หมุนไปหมุนไปบังคับมือให้เป็นนะคะ ข้อมือสำคัญนะคะ ก็หัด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 ค่ะ ทุกอย่างมันต้องหัดถ้าเราไม่ฝึกเราก็ไม่เก่งเนาะอะไรประมาณนี้ลองดูนะคะ ก็ดูคลิปนี้แล้วก็กรุณาทำตาม ถ้าทำไม่ได้ก็แปลว่ามึงยังไม่เก่งอะ <laughs> แค่นั้นเองก็คือพยายามทำให้ชำนาญนะคะ แล้วก็อย่าจี้ไฟร้อนกับปลายผมลูกค้าจนเกินไป มันจะทำให้ปลายผมแห้งแล้วม้วนออกมาปลายผมมันจะแบบช็อตช็อตมันจะไม่เรียงเส้นนะคะ การม้วนผมที่ดี ปลายผมจะต้องเรียงเส้นไม่เป็นผมช็อตช็อตไม่เป็นผมพันกันนั่นเองนะคะ ใช้ไฟร้อนได้ แต่มันอยู่ที่เราการใช้ไดร์ ว่าเราหมุนแปรงไดร์แค่ไหนหมุนเรื่อยๆไหมอย่าจี้เกินไปอะไรเงี้ยคือมัน มันต้องค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะเดี๋ยวเราก็จะ รู้เองชำนาญเองอะไรประมาณนี้นุชก็ไม่ได้เก่งตั้งแต่แรกนะคะนุชก็อาศัยในการฝึกบ่อยๆ เพราะว่าส่วนมากนุชจะเจอลูกค้าที่แบบว่าต้องการไดม้วน ไดปลายสะบัดส่วนมากจะไม่ค่อยเจอลูกค้าที่แบบต้องการปลายตรงๆแบบตรงดิ่งๆ หรืออะไรเงี้ยคือไม่ต้องแบบมี volume อะไรเงี้ยไม่ค่อยเจอส่วนมากแบบขอแบบสะบัดนิดนึงขอมี volume นิดนึงขอไดเข้ากรอบหน้านิดนึงอะไรเงี้ยเราก็ฝึกฝึกฝึกไปค่ะเดี๋ยวก็เก่งที่สำคัญนะ มีไว้เยอะๆแล้วก็อ้อ มันจะมีหลายขนาดเนาะอ่ะเนี่ยอย่างอันเนี้ยไม่ไม่เท่ากันมันจะมีเล็กกับใหญ่นะคะถามว่าเวลาเราไดใช้อันเล็กก็ได้แต่เล็กอันเล็กดีกว่าลอนจะยิ่งแน่นนะคะอันใหญ่เอาไว้ล็อกนะคะแต่แล้วแต่ถนัดนะยังไงก็ได้แต่เล็กก็ดีที่สุดเล็กก็ดีที่สุดเพราะว่าลอนมันจะแบบแน่นๆนะคะนั่นแหละแต่นุชก็คือมีหมดเลยทั้งเล็กทั้งใหญ่เอาไว้ล็อกเอาไว้ล็อก เวลาไดเสร็จแล้วเราก็จะแบบว่าเอาแปรงไดม้วนค้างไว้นั่นแหละทำให้ลอนแน่นยิ่งขึ้นและที่สำคัญนะคะต้องใส่ตัวอะไร ตัวจับลอนค่ะ เป็นครีม ครีมจับลอนที่ปลายผม ใส่สเปรย์กันความร้อนแล้วนะคะ แล้วก็เราต้องใส่ตัวครีมจับลอนสำหรับใครที่จะแบบไดม้วน เซรั่มก็ได้ อาหารผมก็ได้ แต่ว่ามันจะไม่แน่นเท่ากับครีมจับลอน แล้วที่สำคัญลูกค้าในคลิปนี้นะคะ ผมเขาจะแบบว่าเป็นคนผมหยักโศกอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่อะไรเยอะเวลาไดม้วนไปมันก็อยู่ แต่ถ้าลูกค้าเป็นคนผมตรงตรงทื่อกับตรงที่แบบตรงแล้วแบบงุ้มง่ายๆ อันนี้ต้องใส่ครีมจับลอน บางคนเอาไม่อยู่ก็ต้องใช้โฟมนะคะ ใช้โฟมในการจับลอนนะคะ อันนี้คือแล้วแต่นะ ตีโจทย์ตีผมลูกค้าให้แตกว่าผมลูกค้ามีสภาพแบบไหนอะไรยังไงโฟม มันจะทำให้แบบว่าไดยากนิดนึง อ่ะ ถ้าเป็นเนื้อครีมจับลอนมันก็จะไดง่ายนิดนึง แต่ถ้าเป็นคนผมตรงเยอะอะเสร็จงานแล้วต้องฉีดสเปรย์ล็อกให้เขานะคะ เพราะไม่งั้นแป๊บเดียวมันก็จะคลายออกหมดเลยนะคะ ก็ดูสภาพเส้นผมของลูกค้าตีโจทย์ให้แตกนะคะ ว่าเราจะทำยังไง มันคือหน้างานที่เราต้องแก้ค่ะ เราต้องแก้ไข เราต้องคิด ไม่ใช่แค่แบบทำงานให้จบๆ ลูกค้าออกไปข้างนอกเจอลมปึ๊บลอนหาย ทุกอย่างผมกระจุยกระจายอะไรอย่างงี้คือไม่รอดนะคะ อันนี้คือไม่ได้นะคะ คือลูกค้าจะต้องสวยตั้งแต่ในร้านและออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ อันนี้คือโอเคค่ะ บางคนจะไดไม่อยู่นะ อยู่แค่สวยในร้านพอออกไปเจอลมเจอนู่นนี่นั่น สภาพผมลูกค้าฟูฟ่องหมดแล้วอะไรอย่างนี้ ฝึกไปฝึกเยอะค่ะไป รับชมคลิปนี้กันเลยนะจ๊ะ